ครับโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ช่อง Moto Ride Fun กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรากำลังจะมาแนะนำสำหรับในรุ่นของ All New Yamaha Aerox ในเจนของ สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ซึ่งจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับใน สาม สีนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็จะดูออกเลยว่าในตัวของเจนกลางเนี่ยจะเป็นตัวในรุ่นของ เอ บี เอส ในปีของ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ในอีก สอง คันที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ Standard และ เอ บี เอส ในรุ่นของ สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ซึ่งตามจริงเนี่ยในรถของ All New Yamaha Aerox ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมีสีมาใหม่อยู่ ห้า สีด้วยกันครับ คือในรุ่นของ Standard นะครับ จะมีเป็นสีน้ำเงิน Dark Blue สีแดง Red Line และในรุ่นของ เอ บี เอส นะครับ จะมีในสีของสีดำ Yamaha Black สีเทา Silver Star แล้วก็น้ำเงิน Icon Blue ครับ ตามจริงเราก็เห็นอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นตัว Silver Star ครับ เป็นตัวของ เอ บี เอส และในรุ่นสีสีน้ำเงินในรุ่นของ Dark Blue ครับ และ Standard ซึ่งถ้าจะให้บอกตามตรงครับใน รุ่นของทั้งสองตัวนี้นะครับ คือในปีของ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับยกเว้นเฉดสี เฉดสีก็ในปีนี้ผมคิดว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยทีเดียวครับ เช่นในรุ่นของสีเทา Silver Star ครับ ซึ่งมันจะมีลวดลายเพิ่มมาเป็นตัวของขอบนั่นเอง ผมคิดว่าตรงขอบที่มันมีสีฟ้าๆเนี่ยมันทำให้แบบเออเดินๆไปมันก็สะดุดตาดีเนาะ แต่ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ ยังใช้เครื่องยนต์เป็นบล็อกเดียวเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ครับ สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที และ สิบสามจุดเก้า แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งในเรื่องของความแตกต่างของตัว Standard และ เอ บี เอส เนี่ยก็แตกต่างกันเหมือนเดิมครับ คือเรื่องเกี่ยวกับระบบเบรก ระบบเบรกก็จะมีในดิสเบรกหน้าครับ แล้วก็ดัมเบรกหลังเนาะ ซึ่งตัว เอ บี เอส เนี่ยมันก็จะมีระบบเบรกของ เอ บี เอส ตามชื่อรุ่นของเขามาเลย แล้วก็ในรุ่นของ เอ บี เอส ก็จะมีในส่วนของ Stop and Start System นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบที่จะทำให้หยุดที่เราขณะขับขี่ตอนจอดเนี่ย มันจะทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ซึ่งตัว Standard เนี่ยเขาจะไม่มีให้ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆและส่วนในเรื่องของกุญแจนะครับ กุญแจตัวของ Standard เนี่ยเขาจะเป็นกุญแจแบบคีย์ปกติ ซึ่งล็อกด้วยแถบแม่เหล็กครับ แต่ตัวของ เอ บี เอส เนี่ยเขาจะมีระบบแบบ Smart Key Smart Key เนาะ ซึ่งจะเป็นกุญแจแบบรีโมทครับ จะใช้ในเรื่องเกี่ยวกับความสะดวกสบายในการใช้งานได้ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวครับ และในส่วนของถังน้ำมันนะครับ ยังมีความจุเท่าเดิมครับ ห้าจุดห้า ลิตรครับ โช้คหลังก็แตกต่างกันครับ ของ Standard จะเป็นโช้คสปริงปกติ แต่โช้คของ เอ บี เอส เนี่ยจะเป็นแบบ sub tank คู่ครับ นอกจากนั้นครับ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักในรุ่นของ Standard นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม และรุ่น เอ บี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งน้ำหนักตรงที่ผมได้กล่าวเนี่ยจะเป็นน้ำหนักที่รวมเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเต็มถังให้เรียบร้อยแล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งคือรุ่น เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวกับแบตเนี่ย แบตของตัวนี้นะครับ ของตัว Standard เนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ แต่ถ้าเป็นตัว เอ บี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ หก แอมป์ ครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Standard หรือ เอ บี เอส ก็สามารถเชื่อมต่อในระบบของ Y Connect ได้เหมือนกันครับ สำหรับในรุ่นของ Standard นะครับ มันจะมีในรูปแบบของสติกเกอร์ที่ ติดกับตามตัวรถที่จะเป็นลวดลายเนาะ แต่ในรุ่นของ Aerox ตัว เอ บี เอส เนี่ยเขาจะมีโลโก้ Aerox ขึ้นมาตรงแถบนี้ให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นสติกเกอร์แบบปกติเนาะ มันจะเป็นแบบ emblem บางๆครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห เพิ่มความหรูหราจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะซื้อตัวนี้เอามาติดในรุ่นของผมบ้างนะเนี่ย สำหรับเจ้าทั้งสองรุ่นนะครับ มันจะเป็นเรือนไมล์แบบ Full Digital แอล ซี ดี ครับ และในส่วนเรื่องเกี่ยวกับช่องทางด้านซ้ายมือนะครับ เราสามารถกดได้เพื่อเปิด <laughs> สำหรับเปิดได้ สามารถเปิดได้เพียงแค่กดครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับการชาร์จแบตครับ เป็น Socket Charger อ่า โอเค โอเค และไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟ Daytime Running Light ครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ครับ ซึ่งไฟสูงไฟต่ำก็จะแบ่งแยกให้เห็นเลย สำหรับตรงนี้จะเป็นไฟต่ำนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟสูง พร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ตรงแถบด้านล่างเนอะ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี เช่นกันครับ นี่ แต่ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นแบบหลอดเหมือนเดิมเนอะ ตามจริงถ้าเราแบบพัฒนาหรือเอาซื้อไปเปลี่ยนให้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นี่ยังหล่อเลยครับ ตัดตูดท้ายสั้น สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆชอบในสีของเจนเก่า สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเพื่อนๆชอบในเจนของสีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ก็ฝากกดเลขหนึ่งนะฮะสำหรับปี ยี่สิบเอ็ด และกดเลขสองสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Standard และ เอ บี เอส ส่วนในเรื่องเฉดสีเนี่ยมันก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ในปีนี้ผมคิดว่าเออออกแบบมาทำให้รู้สึกว่ามันมีลวดลายที่มากขึ้นมากกว่าในปีของ สองพั พันยี่สิบเอ็ด ซึ่งลวดลายตรงข้างๆที่เป็นขอบแบบเส้นๆนะครับ มันจะคล้ายๆกับ หกสิบ ปี yamaha นะครับ ไอตัว หกสิบ ปีก็จะเป็นขาวแดงเนาะ ผมก็หวังว่าไอตัวขาวแดง ตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ yamaha เนี่ย มันจะมาในรุ่นของแบบ Special ของ Aerox หรือ เอส อี Aerox นะครับ แต่ ในเจนของสี Dark Blue เนี่ย ผมคิดว่า เอ้ย มันโดดเด่นดีนะ มันก็สีออกแบบน้ำเงิน น้ำเงิน คล้ำๆ แล้วก็มีด้วยขอบแบบสีส้มแดง ผมยังแบบ <laughs> ยังถามกับเพื่อนๆอยู่ว่า เอ้ย ตกลงมันล้อสีส้มหรือมันล้อสีแดง มันก็สับสนกันก็ตีไปว่ามันเป็นสีเดียวกันแล้วกันครับ เอาแค่ตามความเข้าใจ และในรูปแบบของลักษณะการใช้งานนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า เอ้ย ตกลงมันใช้งานดีไหม รีวิวดีหรือเปล่า แล้วก็ขับขี่ได้สนุกหรือเปล่า เออ ไป ไปดูเพิ่มเติมแล้วกันครับ ผมไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกัน อธิบายคงยาวอะ แต่ในรูปแบบของการใช้งานโดยรวมเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วก็ท่องเที่ยวในการขับขี่แบบเน้นความสนุกสนานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ด้วยอัตราเร่งที่ขี่สนุก แล้วก็ช่วงล่างที่ออกแบบมาให้แบบกำลังขี่ได้แบบสบายสบายเพลินๆ เร่งก็สนุกโค้งก็มันครับ ด้วยขนาดหน้ายางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ และ ยางหลังนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ใช้ขอบขนาดแม็กเท่ากัน แล้วก็ในส่วนของโช้คหน้าก็เป็นตัวเดียวกันครับ ซึ่งโช้คหน้าใครอาจจะต้องแบบ เอ้ย เอาไปขี่ปุ๊บอาจจะรู้สึกว่ามันย้วยเนาะ เราก็อาจจะลองเปลี่ยนสปริง เปลี่ยนน้ำมัน หรือเปลี่ยนน้ำมันความหนืดอย่างเงี้ย ก็จะช่วยในการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องโช้คหน้าย้วยได้ มันก็จะทำให้ Aerox ตัวเนี้ยขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนเกี่ยวกับเรื่องแนะนำข้อเสนอแนะไปดูคลิปเพิ่มเติมแล้วกันครับ อันนี้ก็คือแนะนำโดยแบบเบื้องต้นของรุ่น Yamaha Aerox ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ซึ่งถ้าหากเรามีสีใหม่มาเดี๋ยวเราจะลองถ่ายเพิ่มเติมมาให้เนอะ โอเคครับ ก็อาจจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากให้เราได้ทำคลิปแบบนี้อีกต่อนานๆเนี่ยก็สามารถสนับสนุนช่องโดยการซื้ออุปกรณ์ผ่านทาง Shopee ของผมได้เนอะ